วัสดีครับ วันนี้ LINE เกมเศรษฐีมีอีเวนต์การ์ดใหม่นะครับ เป็นการ์ดรานะครับเทพเจ้าจันทรานะ เป็นการ์ดที่มาเร็วนะครับ ก็มีอีเวนต์จี้ด้วยนะครับ จี้เครื่องรางนะครับสุดยินนะครับ ปกติจะมาวันศุกร์นะครับ วันนี้มาเร็วนะครับ โอเค วิธีการตามมาก็นี่ครับ สะสมนะครับ มงกุฎลาเอนะครับ3ใบ ปีกลา3ใบแล้วก็ชุดเกาะลา3ใบนะครับแลกเป็น S นะครับ ก็สะสม S 2ใบนะครับ แลกเป็น นี่ครับลาครับเทพเจ้าจันทรานะครับ โอเค เพชรผมไม่มีเลยนะครับ เดี๋ยวมาสุ่มให้ดูแล้วกัน โอ้โห หมวกออกรัวๆ มีอีเวนต์รวมด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวลองมารวมมันนี้ กว่าเผื่อได้การ์ดใหม่ๆนะ ไม่เต็ม โอเค หนึ่งคู่แล้วนะครับ เอา อัพผิดเฉย ไปอัพมงกุฎ สวยเลย ไม่เต็มนะครับ โอเค อีก2คู่นะครับ เดี๋ยวเอารับการ์ดก่อนนะครับ โอเคเต็มนะครับ อ่ะคู่หนึ่ง เอ็ดยัดไปเลย โอเคครับ มีทั้งหมด3คู่นะครับอ่ะ รวมปีก่อน โอ้โหการ์ดซ้ำอีกแล้ว ได้การ์ดเดิมๆนะครับรวม นะ โอเคครับเพื่อนๆลองไปตามหากันดูนะครับสวัสดีขอตัวก่อนนะครับสวัสดีครับ